วันเมื่อคืนมานอนพักที่โรงแรม Hühnerhof
Hühnerhof.
Hühnerhof ที่แปลว่าไก่ใช่ไหม
Ja, Hühner are geil.
Hühnerhof ที่แปลว่าไก่
Den Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt verlassen und der B457 weiter folgen.
มันจะมี โรงแรมเขาจะมี เลี้ยงเป็นฟาร์มไก่ด้วย แล้วก็จะมีไข่สดมาบริการลูกค้าทุกวันทุกวัน
Guck mal, Autobahnstraße, Ende General Heftheim, Heirat, zack.
สามีอยากล้างรถแต่ไม่มีเวลาล้างรถ สามีก็เลยบอกให้หลานซักว่าซั่น จักแปลว่าหยังเด้ออย่าไปหูเรื่อง
Den Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt verlassen.
โอเค เราจะไปกันต่อวันนี้ทริปเที่ยวอีกยาวไกล เมื่อคืนอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง มันน่าสนใจมาก ในหนังสือมันบอกว่า 95% บนโลกใบนี้ คนบนโลกใบนี้ stuck เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ตัดสินใจว่าต้องการอะไร ว่าซั่น 95% ของคน stuck in life because they indecision ว่าซั่นจำไว้เด้อ 95% of people are stuck in life because indecision บ่ฮู้ว่าเจ้าของต้องการอิหยังสู เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เพิ่นให้คำถามมาสามคำถาม ถามมา
Den Kreisverkehr an der dritten Ausfahrt verlassen in die Lorbacher Straße und danach sofort rechts abbiegen.
คำถามแรก What do you really want? คำถามที่สอง Why do you want it? คำถามที่สาม When do you want it? นี่ล่ะ สามคำถามนี่ คนใช้เวลาดนแฮงในการหาคำตอบ หรือบ่บางคนก็บ่เคยคิดสิหาคำตอบ มันก็เลย stuck มันก็เลย indecision มันก็เลยบ่ประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าบ่อยากเป็นคนที่บ่ประสบความสำเร็จในชีวิต ฟ้าวหา ฟ้าวหาให้พ้อสามคำถามนี้ไปหาให้มันพ้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากไว้ให้คิด